สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องหมอมุ้ยทาโร่คลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านไพ่ทายดวงรายสัปดาห์นะคะ ของชาวลัคนาราศีกันย์ จะมีผลนะคะวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นการทายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะแม่นยำหรือไม่แม่นยำ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ น้อมรับพลังงานดีพลังงานบวกกันออกไปให้มากที่สุดค่ะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ หมอมุ้ยฝากด้วยเนาะในเรื่องของการกดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการฟังคลิปจากช่องหมอมุ้ยใน รอบถัดๆไป อ่ะ โอเคเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ หมอมุ้ยขออนุญาตเลือกไพ่ให้กับชาวราศีกันเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสัปดาห์นี้นะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร อ่ะ โอเค ต้องขออภัยด้วยนะคะ บ้านหมอมุ้ยอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยก็จะมีเสียง เอ่อ เสียงรถอะไรอย่างนี้นิดหนึ่งขออภัยด้วยนะคะ อ่า ใบแรกนะคะของชาวราศีกันเนาะ หนึ่งถ้วยค่ะ Chariot The Empress สิบเหรียญ The Sun สองถ้วย Hangman หนึ่งไม้ ราชินีเหรียญ สองเหรียญ The Sun เอ้า ขออภัยค่ะ Devil ค่ะ หกไม้ค่ะ คิงดาบค่ะ สองเหรียญ แปดถ้วย สี่เหรียญ อัศวินไม้ Chariot แปดไม้ ราชินีเหรียญ และใบสุดท้ายนะคะ เด็กดาบค่ะ อ่า ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาโดดเด่นนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีการวางแผนนะคะ ในการเดินทางในสัปดาห์นี้นะคะ บางคนอาจจะมีการเดินทางไปหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เดินทางไปหาครอบครัวนะคะ หรือเดินทางไปทำบุญสถานที่ต่างๆ วัดธุรกันดาร หรือเป็นในเรื่องของการที่แบบเฮ้ยได้รถใหม่มาออกรถใหม่มาแล้วก็เอารถไปเจิมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกง่ายๆว่าจะเป็นสัปดาห์ของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ จะมีสิ่งใหม่สิ่งที่ดีๆเนี่ยเข้ามาทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ เออ นะคะ หลายๆคนมีแผนการออกรถใหม่นะคะ ก็จะได้ออกนะคะ หลายๆคนมีแผนที่คิดที่จะเดินทางไกลนะคะ เดินทางไปทำบุญ เดินทางไปหาคนที่คุณรัก เดินทางไปหาครอบครัวนะคะ ก็มีโอกาสได้ทำ หรือบางคนเดินทางไปดูทำเล สถานที่ทำกินใหม่ๆ เดินทางไปดูร้านค้าใหม่ เดินทางไปดูบ้านใหม่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้โดยรวมถือว่าโดดเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางชีพจรลงเท้า เดินทางแล้วได้เงิน เดินทางแล้วได้ทองจ้านะจ๊ะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันโดดเด่นมาก ถ้าสมมติว่าใครได้ป้ายทะเบียนใหม่ ได้ป้ายแดงมา เอ่อ ได้ป้ายขาวใหม่หรือป้ายแดงก็ได้ด้วยเช่นกันเนาะ ก็ลองเสี่ยงกับป้ายทะเบียนนั้นดูนะคะ เผื่อที่จะมีโชคมีลาภ แต่ว่าอย่าเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าโชคลาภของคุณขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ได้เชิงว่าโดดเด่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าอาจจะพอแบบให้คุณได้มีลุ้นมีอะไรบ้างเนาะนะ ช่วงนี้นะคะ ต้องวางแผนให้ดีนิดนึงสำหรับใครนะคะ ที่คิดที่จะเริ่มต้นกิจการใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะนะไพ่ขึ้นมาว่าถ้าแบบว่าเป็นการลงทุนใหม่หรืออะไรก็ตามต้องคิดพิจารณาให้ดี จริงๆแล้วถามว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ยดีอยู่แล้ว แต่ในเรื่องของการถ้าอ่าอยากเปลี่ยนงานใหม่เนี่ยยังไม่ค่อยที่จะสนับสนุนเท่าไหร่นักนะคะ คุณต้องลองชั่ง ชั่งใจ ชั่ง ชั่งดูว่าเฮ้ยการเดินทางเนี่ยมัน มัน มัน มันไกลกว่าที่เดิมไหม เพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการเดินทางไปทำงานเนี่ย มันอาจจะ ใช้ระยะเวลามากกว่าเดิม หรืออาจจะมีการแบบว่าค่า ค่าใช้จ่ายในการเดินทางอ่ะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไพ่ขึ้นมาว่าช่วงนี้ก็ลองคิดพิจารณาให้ดีด้วยเนาะ เดี๋ยวมันจะเกิดความเครียดตามมา อืม เนาะ ช่วงนี้เขาบอกว่าถ้าใครเนี่ยไปสวัสดีปีใหม่นะคะ บุคคลที่มีพระคุณกับเราเนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้สิ่งอื่นเนี่ยกลับมาทดแทนแน่นอน เขาบอกว่าทำดีย่อมได้ดี แล้วก็เห็นผลทันตานะคะสำหรับชาวราศีกันในรอบสัปดาห์นี้ แต่ถ้าใครคิดที่จะแบบว่าเดินทางไกลไปต่างประเทศหรือไปเรียนต่อในช่วงนี้จริงๆแล้วแพลนมันมีอยู่แล้ว แต่การเดินทางจริงๆอาจจะต้องชะลอตัวไปก่อน อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้หรือสัปดาห์นี้นั่นเองค่ะเนาะ ในเรื่องของการเงินนะใครมีลูกหนี้นะเขาบอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการโดนเลื่อนจ่ายหรือการโดนเบี้ยวออกไปแต่บทสรุปแล้วนะคะคุณก็บี้เขามาจนได้แหละมีมากมีน้อยก็ให้จ่ายมานะคะแต่อาจจะมีการล่าช้าไปนิดนึงช่วงนี้ถ้าคิดที่จะซื้อของนะคะซื้อของออนไลน์นะคะหรือว่าซื้อของมือสองอะไรก็ตามต้องดูให้ดีนิดนึงให้ระมัดระวังของมีตำหนิหรือแบบว่าร้านค้าที่เราไปซื้อเนี่ยมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ต้องดูนิดนึงนะคะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการโดนหลอกให้เชื่อนะคะโดนหลอกให้เชื่อแล้วก็ไม่ส่งของหรือส่งของช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีปัญหาเข้ามาได้นะในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าใครคิดที่จะซื้อของออนไลน์หรือว่าซื้อของมือสองอาจจะเจอของมีตำหนิหรือของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเนาะในช่วงนี้แต่ไพ่ขึ้นมานะคะว่าช่วงนี้เลยตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยจะแบบมีการใช้เงินเยอะเหมือนกันนะคะในเรื่องของการจ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะบางคนเนี่ยลงทุนเกี่ยวกับบ้านใหม่หรือตกแต่งบ้านใหม่รีโนเวทบ้านใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นชัดชัดเจนแต่จริงๆแล้วไพ่ขึ้นมาว่าก็ทำไปเหอะเพราะว่าเป็นบ้านของคุณเองเนาะหรือบางคนเนี่ยคิดที่จะซื้อบ้านอีกหลังนะคะเพื่อที่จะไว้ไปพักต่างอากาศเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะนะบ้านเลขที่ก็ให้โชคทะเบียนรถก็ให้โชคนะบอกไว้เลยนะจ๊ะ แต่ช่วงนี้มันเหมือนว่าต้นๆสัปดาห์เนี่ยมันมีรายจ่ายหลายสิ่งหลายอย่างนะที่คุณต้องจ่ายต้องใช้ไปนะคะช่วงปลายๆสัปดาห์ก็อาจจะรู้สึกมีความเครียดนิดนึงเนาะเกี่ยวกับการบริหารอ่าเรื่องเงินเรื่องทองนะคะดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยมันมีรายจ่ายเยอะแยะเกี่ยวกับการเดินทางหรือการต้องซื้อของขวัญของฝากอะไรเงี้ยวางแผนให้ดีนะคะอาจจะต้องแบบ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าของขวัญหรือเนี้ยอาจจะต้องลดน้อยถอยลงกว่าปีที่แล้วหน่อยไม่เป็นไรนะคะอาจจะแบบบางเจ้านะคะหรือแบบบางคนเนี่ยเราอาจจะให้ลดน้อยลงมาแต่ก็ถือว่าเราก็ยังให้เขาเนาะนะคะถือว่าก็เป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีแต่ช่วงนี้เขาบอกว่าถ้าคิดที่จะช่วยเหลือใครอะไรยังไงก็ตามนะคะก็ต้องดูคิดพิจารณานิดหนึ่งนะคะอย่าช่วยแล้วมันต้องเป็นปัญหาระยะยาวนะที่ไพ่ขึ้นมาให้ระมัดระวังแต่โอกาสนะคะถ้าสมมติว่าช่วงนี้ใครที่รอบุตรมานานนะคะอยากที่จะมีลูกกับเขาสักทีนะคะไพ่ขึ้นมาว่าให้คุณลดความตึงเครียดนิดนึงนะคะก็จะทำให้มีโอกาสตั้งท้องได้หลังจากที่ใครทั้งหลายคนเนี่ยรอมานานนะคะพอมีลุ้นนะพอมีลุ้นนะจ๊ะอืม พอมีลุ้นอ่าตั้งแต่ช่วงวันนี้จนไปถึงช่วงประมาณต้นต้นปีหน้า มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี ถ้าใครที่อยากจะมีลูกมีบุตร หรือถ้าท่านใดที่รอมานานแล้วนะคะ ต้องไปปรึกษาหมอนะคะ เพราะว่ามดลูกของคุณเนี่ยเริ่มที่จะมันเหมือนกับว่ามดลูกคล้อย มดลูกต่ำ มดลูกหย่อนอะไรหรือเปล่าที่อาจจะทำให้แบบว่าการปฏิสนธิหรือการมีลูกเนี่ยอาจจะยากกว่าคนปกติทั่วไปเนาะ ช่วงนี้เนาะในเรื่องของความรักนะคะ มันจะเป็นในลักษณะของการแบบว่าเครียดคิดมากนะคะ หลายๆคนเนี่ยมีความไม่สบายใจนะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยมันเบื่อกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ อยากที่จะออกไปจากจุดนี้ เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความรักแต่ทำไมรู้สึกว่ามีรักที่ใดที่ไหนที่ใดมีรักที่นั่นก็มีทุกข์นะคะ จริงๆแล้วตอนนี้คุณกำลังประสบพบเจออยู่เนาะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าสถานการณ์ช่วงนี้คุณเริ่มที่อยากจะกลับมารักตัวเองอีกครั้งหรือเปล่า อืม หลายๆคนเนี่ยอยากที่จะกลับมารักตัวเองอีกครั้ง อยากที่จะถอยห่างออกมา พอรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่ เราเจอคนที่แบบไม่ได้ใส่ใจเรามากพอหรือว่า ไม่ได้แฟร์มากพออะใจไม่ได้แลกใจอะบางทีบางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ให้มากกว่าในทุกๆเรื่องเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดการเหนื่อยใจแล้วก็อยากที่จะออกไปจากจุดนี้แต่บทสรุปแล้วนะคะหลายๆคนก็ ไปไปได้ไม่สุดเพราะว่าเรายังตัดใจได้ไม่ขาดนั่นเอง เนาะหลายๆคนนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่กันเป็นคนรักแต่ทำไมในเรื่องของแบบการเอาเปรียบกันคุณอาจจะรู้สึกโดนนิดหน่อยนะก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันไม่ใช่แค่ความรักเนาะแต่ว่าผลประโยชน์ทำไมเหมือนว่าเราเสียมากกว่าหลายๆคนก็อาจจะมีความเครียดความไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะบางทีบางครั้งพอไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเนี่ยก็จะเลยเถิดไปในเรื่องของคำพูดนะคะที่แบบไม่ค่อยเพราะไม่ค่อยหวานใส่กันเท่าไหร่นักนะคะความรักของชาวราศีกันในรอบสัปดาห์นี้เรียกง่ายๆว่ามันเหมือนกับทุกข์มากกว่าสุขอะเอาจริงๆนะคะแต่หลายๆคนก็คิดที่จะออกไปจากจุดนี้นะคะเพราะรู้สึกว่าอยู่แล้วมันไม่มีอะไรดีบางคนก็โดนแบบว่าคนรักหรือคนที่เรากำลังคุยอยู่ไปเที่ยวที่อื่นโดยที่แบบ ทำไม มันไม่ใช่แผนที่วางไว้อะเออหรือแบบไม่ได้บอกเราหรืออะไรเงี้ยเราไปรู้ที่หลังอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคเนาะ ให้เรามาระวังในเรื่องของการถกการเถียงกันนะคะในเรื่องของการหึงหวงนะคะคนนึงจะเลิกอีกคนนึงไม่ยอมก็เป็นการยื้อยุดฉุดกระชากลากถูอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะก็จะไม่ค่อยที่จะโอเคเท่าไหร่แต่ว่าในรอบสัปดาห์นี้ชาวราศีกันคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยคุณมีโอกาสได้เดินทางนะคะเดินทางร่วมกันแต่ระหว่างเดินทางกันนะก็ทะเลาะกันตลอดนะจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาทิ่มแทงใจกันจนทำให้คุณรู้สึกหัวเสียระหว่างเดินทางก็เป็นได้ค่ะนะคะโชคลาภพอมีนะพอมีลุ้น นะ ทะเบียนรถนะคะ แล้วก็บ้านเลขที่มีโอกาสที่จะให้โชค อืม บางทีบางครั้งนะคะ ไพ่ขึ้นมาว่าสิ่งที่เราคาดหวังในทุกๆเรื่องสัปดาห์นี้เนี่ย อาจจะต้องลดความคาดหวังมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขเนาะ แต่ว่าความสุขหลายๆคนของชาวราศีกันย์จริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้ค่อยโฟกัสกับความรักมากเท่าไหร่นักณสัปดาห์นี้ หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดเกี่ยวกับภาระการเงินที่ต้องแบกรับ หรือมีลูกหนี้ลูกหนี้ก็จ่ายไม่ตรง เราก็ต้องออกเงินไปใช้หนี้ก่อนนะคะ มันก็อาจจะทำให้เราเครียดนิดนึงนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครกำลังประสบพบเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินหนี้สินอยู่หมอมุ้ยก็ขอให้คุณทุเลาเบาบางแล้วก็ผ่านไปได้ ถ้ามีลูกหนี้อยู่ขอให้ลูกหนี้เนี่ยเขาคิดดีคิดได้เอาเงินมาใช้หนี้คุณโดยเร็ววันนะคะ อืม สุขภาพ สุขภาพของชาวราศีกันย์ให้ระมัดระวังเลยเกี่ยวกับการปวดแข้งปวดขาปวดเข่าปวดกระดูกนะคะ มันเหมือนกับบางทีมันปวดแบบล้าๆก็มีนะล้าขาล้าแข้งอาจจะมีการ เอ่อ เดินทางมากเกินไปขับรถมากเกินไปหรือทำอะไรที่แบบอยู่นิ่งๆในท่าเดิมๆนะคะ ให้ระมัดระวังแข้งขาเข่ามีปัญหาแล้วอีกอย่างให้ระมัดระวังในโรคของ เอ่อ โรคกระเพาะความดัน ช่วงนี้ความดันค่อนข้างที่จะสูงให้ระมัดระวังที่มาจากความเครียดต่างๆนะคะ แต่ถามว่าเครียดเนี่ยคุณสามารถจัดการได้แต่สิ่งที่จัดการไม่ได้ก็คือลูกหนี้ที่ต้องตามเงินเนี่ยเนาะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณอาจจะมีการได้พบปะผู้คนหลายคนมากมาย หรือมีการได้ไปเลี้ยงฉลองงานอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นโดยรวมก็เป็นสัปดาห์ของการมีความสุขอิ่มหมีพีมันแฮปปี้หรือเป็นการเลี้ยงฉลองปีใหม่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถือว่าเป็น เอ่อ ช่วงระยะเวลาที่ดีนะในต้นต้นสัปดาห์นะคะ เอ่อ สีเสริมดวง เอาแบบนี้สีเสริมดวงของชาวราศีกันย์ดีกว่านะคะ มองว่าจะเป็นสีออกน้ำตาลแดงอะค่ะ น้ำตาลแดงขาวเหลืองส้ม น้ำตาลแดงขาวเหลืองส้มจะให้โชคนะ มาดูตัวเลขนะคะ จะเป็น อ่า หนึ่งห้าแปดห้า นะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด สองสามสองหก นะคะ แต่ว่าถ้าจะ อ่า ตัวเลขวินเนาะ วินเลยนะคะ จับวิน หนึ่งห้าเจ็ดแปด หนึ่งห้าเจ็ดแปด สาม หนึ่งห้าเจ็ดแปดสาม ลองจับวินดูนะคะ เออ เนาะ ก็ประมาณนี้ ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงของชาวราศีกันในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เขาบอกว่าพระราหูให้โชค พระพิฆเนศให้โชค แล้วก็ผู้มีพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขอพรท่านอีกอย่างก็คือ เขาเรียกง่ายๆว่าเป็นการทำบุญเลี้ยงอาหารเพลนะคะ อาหารเพลพระ หรือเอาแบบเลี้ยง เลี้ยงพระในบ้านก่อนดีกว่า พาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าว ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำในบ้านดีแล้วก็นอกบ้านก็เป็นการเลี้ยงเพลพระ หรือว่าเป็นการเลี้ยงอาหารกลางวันของเด็กๆ เด็กกำพร้าอะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นการเสริมดวงเสริมชะตาให้กับชาวราศีกันในรอบสัปดาห์นี้ค่ะนะคะ วันนี้ก็ขอจบคำทำนายไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายจ้า